สวัสดีครับผม พบพ้อกันคือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้แต่งตัวพร้อมมากเลยพี่น้อง ถุงมือ เสื้อแขนยาว เกิบบูท พร้อมเสียม พาพี่พาน้องเลาะป่าครับ เลาะห้วย ไปหาหน่อไม้กันครับพี่น้องผม หน่อไม้ป่า หลังจากคลิปที่แล้วนี่ผ่านมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ คิดว่าน่าสิพอมีแล้ว ถ้าคนเขาบ่เอาไปเบิดซะก่อนเนาะครับเนาะ เพราะว่าในป่านั่นก็แล้วแต่ผู้ใดหานะครับ บ่มีของไผทั้งสิ้นนะครับ อุปกรณ์ของเฮานะครับ หลักๆ เลยก็สิเป็นเสียมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนที่หาหน่อไม้ป่าหรือว่าหาหน่อไม้นะครับ มีหยังแหน่ก็เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ น้ำจำเป็นมากครับผม ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือ แนวฉีดยุงพี่น้อง โอ้ ยุงหลายแฮงครับในป่านี่ ฉะนั้นพี่น้องผู้ใดสิเข้าป่าก็พกไว้นำก็ดีครับ ไปลุยกันเลยครับผม ไป ไปครับผม พุ้นละ จุดหมายปลายทางเฮาก็อยู่ห้วยอยู่ป่าพุ้นละครับ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นะครับเด้อ จั่งใดก็ฝากช่องน้อยๆ นี่ไว้นำแหน่ กอแรกครับผม กอแรกคือกอนี้เด้อพี่น้องเด้อ มันสิยังเหลือให้เฮาบ่ล่ะพี่น้องครับ ไปเบิ่งกันครับผม มีบ่น้อ เบิ่งข้างล่างก่อนครับ โอ้ เขาเจ้าเอาไปแล้วครับผม มาบ่ทันเขา นี่ครับ ฮอยเขาสับ พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ ฮอยเขาสับ บ่ได้ดอกครับพี่น้องผม มีสองหน่อครับ แต่ว่ามันหน่อน้อยๆ ครับ เอาไว้มันใหญ่ครับ แถวนี้ก็ไผ่หลายครับ แต่ว่าคันเขามาหาขุดสาออก จกห้วยมันก็สิเบิดไปแล้วครับบัดนี้ อู้ย นี่แหละครับผม มันต้องหน่อแบบนี้พี่น้อง ได้แล้วครับ อู้ พ้อแล้วพี่น้อง พ้อแล้ว นี่ มันต้องแบบนี้ครับ นี่ครับผม เอาละ แต้มแรกของเฮามาแล้วครับผม พี่น้องเห็นบ่ล่ะ นี่นะครับเนาะ นั่น ได้มาแล้วครับ โอ้ นี่ครับ หน่อสวยอยู่ครับผม ได้มาหนึ่งแล้ว มีอีกบ่ โอ้ อยู่ทางในสองหน่อบักใหญ่เลยครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมขอโตมุดเข้าไปเบิ่งก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ สิพอเอาได้บ่ นี่ครับผม ผลงาน หนึ่งหน่อ สองหน่อ สามหน่อ สี่หน่อ ห้าหน่อครับ สำหรับกอไผ่กอนั้นกอเดียวนะครับพี่น้องผม ถือว่าหมานครับ ไป ลุยกันต่อครับ เดี๋ยวเบิ่งกอนี้ก่อนครับ เทื่อที่แล้วผมมา ได้หน่อบักใหญ่นะครับอยู่นี่ ไปลุ้นนำกันครับ มีบ่ รอบนี้ อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่ลายครับพี่น้องผม หน่อไม้ไผ่ลายมันสิแซ่บกว่าหน่อไม้ไผ่ใหญ่ครับ หน่อไม้ไผ่ป่า โอ้ นี่เห็นสองหน่อครับ แต่ว่าหน่อนี่มันยังน้อยอยู่ครับ เอาไว้ก่อน สิเอาหน่อข้างในนี่ครับ อันนี้เสื่องไว้ก่อน ย้านคนมาเอา <laughs> เอาแต่หน่อนี่ครับ โอ้ สับได้บ่ดีปานใดครับพี่น้องผม มาแอบอยู่หม่องนี้ครับผม นี่ นี่ครับ หน่อใหญ่ครับตัวนี้ แบบนี้ได้ไหม โอ้ สวยงามครับ โอ้โห เห็นลูกแล้วหน่อหนึ่งครับผม อยู่ทางใน เอาละ แต่ว่ายังบ่ทันมีคนมาเอาครับ เอา ขอเก็บก่อนนะครับเด้อ นี่ครับผม ตัวนี้ได้ใหญ่แฮงครับ หมานอยู่ครับผม อีกหน่อหนึ่งอยู่ข้างในครับ มุดเข้ามาเลยล่ะ สับบ่ดีครับ สับหน่อไม้ต้องสับให้มันได้เงาๆ มาจักหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อ อันนี้ครับหน่อหนึ่ง แต่มันยังน้อยอยู่ครับ เอาไว้ก่อน ยังน้อยอยู่ เอาละ อึ๊บ กอนี้ได้สามหน่อครับผม นี่ครับ กอนี้ได้สามหน่อครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ไปเก็บครับผม โอ้ เบิ่งครับ เขาจูดป่าครับ เต่ามันหนีบ่ทันครับ มันตายครับ เต่ามันอยู่ในกอไผ่ เขาจูดหว่างแล้งหั่นนะครับ โอ้ นี่ครับ อยู่นี่ อยู่นี่ สองหน่อพี่น้อง สองหน่อ โอ้ แต่สิบ่หมาน หมานอยู่ครับ นี่ครับผม แล้วมันสิสับตัวใดเท่านั้นแหละ นี่ครับหน่อ นี่มันแอบๆ อยู่นี่ครับ หน่อหนึ่งกับบังอันนี้ มีสามหน่อครับ นี่ครับหน่อหนึ่ง งัดทั้งงัด คือจั่งเพลงเขาว่า สับบ่ดีปานใดครับหน่อ แต่ว่าก็ได้หน่อใหญ่อยู่ครับ อึ๊บ นี่ครับผม นี่ครับ จากผลงานของกอนี่นะครับพี่น้องผม ได้มาทั้งเบิดสี่ครับผม สองหน่อ สองกอนี่บ่มีครับ นี่ครับ จากกอหว่างหั้นครับ ได้มาสี่ครับ หน่อสวยอยู่ครับผม นี่ เก็บครับ เก็บครับ ครั้งที่แล้วพี่น้องว่ามันหาไปเฮ็ดหยังเลยเนาะ <laughs> หาเฮ็ดแกง เฮ็ดหมก แล้วก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มครับผม เอาไว้ถ้าผัดกินยามบ่มีครับ ไปต่อครับผมบัดนี้ สิเลาะขวมน้ำไปนี่เลยครับ อู้ เบิ่งกอนี่กันครับ มีบ่ครับ อู้ พี่น้อง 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 หน่อไม้ไผ่ไร่บ่มีครับ แต่ว่าหน่อไม้ไผ่ใหญ่พี่น้อง อู้ สองหน่อแบบใหญ่พี่น้อง อู้ สี่หน่อครับอยู่นี่ อู้ มีสี่หน่อครับ สุดยอดเลยครับ มันจะเสียงดังเด้อพี่น้องเด้อ มีคนตัดไม้อยู่แถวนี้เขาสิได้ยินครับ เดี๋ยวขอจัดการก่อนครับผม เดี๋ยวจั่งเบิ่งสรุปผลงาน หลังจากสับแล้วเบิดซุหน่อนะครับเนาะ ผลงานจากกอนี้ กอเดียวครับพี่น้องผม เบิ่งครับ เอ้ย นี่ครับ นี่ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหน่อครับ กอนี้ครับ โอ้ย หลายคักครับ ไปกันต่อเลยครับ เบิ่งพี่น้องผม ความอุดมสมบูรณ์แห้งแล้งของบ้านผม <laughs> ยังว่ามีน้ำพอหยดอยู่ครับในห้วย โอ้ แห้งคักแห้งแน่ นี่ครับ ใจกลางของห้วยเด้อครับนี่ ยังบ่ทันมีน้ำอยู่ครับ หม่องอื่นเขาเจ้าน้ำท่วมครับผม <laughs> เขาใส่เบ็ดกันแล้วในคันนา แต่ว่าบ้านผมยังลุยหญ้าได้สบายนะครับ ไป เบิ่งกอนี่ครับ สุดท้ายแล้วครับผม กอนี่ ได้บ่ได้กะถือว่าเลิกเนาะครับเนาะ อยากสิส่องเบิ่ง เห็นหน่อหนึ่งอยู่ครับ ย่างอ้อมมาทางนี้ครับ ใส่เกิบบูทมาก็เอาบ่อยู่ครับ หนามแทงทะลุเกิบบูทเลยครับ โอ้ บ่มีครับ มีหน่อเดียวนั่นล่ะ อึ๊บ อึ๊บ อู้ มีพี่น้อง มี นั่นครับ อู้ บักใหญ่ แบบนี้ก็คุ้มค่าแล้วครับผม มุดครับ แบบนี้มุด <laughs> มันจะไปไหน โอ้ย มีฮังมดบ่พี่น้อง ตีแฮงบ่ได้เลยนี่ มันแล่นบ่ทันเด้ อึ๊บ อู้ อู้ สามหน่อพี่น้อง อู้ ว่าแต่บ่มี อู้ ถืกเลขแล้วเด้อบัดนี้ โอ้ นี่ครับผม อู้ จ๊ะจ๊ะเลยครับนี่ สองหน่อ หน่อที่สามครับ ใหญ่ขนาดพี่น้อง แบบนี้ก็พอเลย โอ้ อึ๊บ สมชื่อหน่อปิดฉากอีหลีตัวนี้ โอ้ ทางในนี่แต่หน่อใหญ่ครับผม แต่ว่าเอาบ่ได้ครับ บ่เป็นหยัง ตัวใดเอาบ่ได้ก็ปล่อยมันเป็นลำไปเนาะครับเนาะ ตัวใดมันเอาได้ก็เอา อู้ หนามไผ่นี่อันตรายนะพี่น้อง เกาะเสื่อเกาะผ้า เกาะเบิดทุกแนวที่มันเกาะได้นะครับ กล้องสิสั่นจักหน่อยเด้อครับ ขอทางงัดทางงัดก่อน เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ อู้ นาน เห็นบ่ แทงทะลุผ้าพุ้นนี่ครับ หนามไผ่ ทุลักทุเลหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากัน นี่คันได้มุดกอไผ่แล้วมันเป็นจั่งซี้โลดครับ เพื่อภารกิจหน่อไม้ส้มครับ มันก็ม่วนอยู่เด้อพี่น้อง ถึงมันสิเมื่อยมันก็ม่วน เฮ็ดกินเจ้าของแหน่ แจกเขาเจ้าแหน่ แฮ่งแต่ม่วนครับ <laughs> แบ่งพี่แบ่งน้องกินนำได้ครับ สังคมยังพอน่าอยู่อยู่ครับ แถวบ้านผม ทางงัดเด้อบาดนี้ ได้แล้วครับผม ทางงัด นี่แหละครับ เขาเจ้าว่าทางงัด ทางงัด คือเขาว่า หน่อที่สองครับ เก็บ หน่อสุดท้ายทางในพุ้นครับพี่น้องผม หน่อสุดท้ายอยู่ทางในครับ อันนี้ขออนุญาต แบบว่าสั่นผิดปกติครับ อึ๊บ เดี๋ยวเคลียร์ก่อนครับ มา ได้แล้ว นี่ครับผม นี่ครับผม สามหน่อ หมานอยู่ครับ ไป เก็บ ขอออกก่อนนะครับพี่น้อง หมานอยู่ครับ เก็บครับผม พอแล้วครับพี่น้อง บัดนี้ส่ำนี้ละ เดี๋ยวจั่งไปพ้อกันอยู่เถียงนาเด้อครับเด้อ ย่างเมือก่อนครับผม ไกลเติบแล้ว ประมาณเกือบๆ 2 กิโลเลยครับ ย่างมานี่ ไปพ้อกันอยู่เถียงนาจั่งสรุปผลงานกันครับผม กลับมาฮอดกระท่อมเถียงนาแล้วครับ 3 ชั่วโมงกว่าๆ ครับ โอ้ย ปานอาบน้ำพี่น้อง เบิ่งเหงื่อออกทุกรูขุมขนครับ สรุปผลงานกันครับ ได้น้อยได้หลาย สำหรับการหาหน่อไม้อาทิตย์นี้เนาะครับเนาะ แบกมาครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ คักอยู่พี่น้อง ยังบ่เบิดครับ นี่ครับ คุบักใหญ่ครับ อึ๊บ คุ้มค่าเมื่อยอยู่ครับผม คุ้มค่าเมื่อยอยู่ครับ ยังมีอีกครับผม คุที่สอง อึ๊บ รอบนี้จัดหนัก จัดเต็มแฮงครับพี่น้อง เบิ่งครับ สิได้หน่อไม้ส้มหลายกระปุกอยู่ดอกครับบาดนี้ ก็สิแจกพี่แจกน้องเพิ่นคือเก่า ผู้ใดเพิ่นมาขอเนาะครับเนาะ ที่เหลือเฮาก็เฮ็ดกินแล้วก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ หมานอยู่ครับพี่น้องผม ได้หลายขนาด ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้นะครับเด้อ ฝากช่องน้อยๆไว้นำเด้อครับ จั่งใดก็พบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ หมาน